พร้อมแล้วอึ๊บ ขี่ไอ้นี่ป่ะไอ้เขาเรียกว่าอะไรนะไอ้ไก่ใน Final อ่ะ
มันซื้อของเล่นมาแท่งสีชมพูอ่ะ
อ๋อ รู้เลย
อืม
อืม
ยูนิคอร์นนะ
มันมันมันมามามันมาประเทศไทยมันชอบมากเลยมันลืมเอากลับไปด้วย
อืม
ยูนิคอร์น
แพ็คส่งผ่านบริการมันก็มันก็ช้าก็เลย
Okay, important safety tip.
ไปให้ถึงเจ้าตัว
Don't get in a helicopter with a zombie pilot.
On the bright side, look at all the great scenery we would have missed if we flew over this in a helicopter, huh?
ซอมบี้ เป็นสาวน้อยเหรอนี่
กูบอกเลยเล่นตัวละครเซตเนี้ยมาจากภาคหนึ่งแม่งเล่นยาก
ทำไมมันเหนียวจังวะ
ตัวละครจากภาคหนึ่งใจเล่นให้ยาก ปืนโกงไม่ค่อยจะมีนะภาคหนึ่ง
Stop shooting me!
กดยิงหมอกมันเคาน์เตอร์ใช้เวลา cooldown นานก่อน
โอ้โอ้โอ้
กูยิงปั๊มหลังมันกูไม่ได้คิวไอคิดได้เยี่ยม
Pills here.
แกไม่มีสิทธิ์อย่างเงี้ย
อ้าว กูโดนอีกแล้ว กูโดนอีกแล้ว
ด่านมืดจังวะเย็ดเข้ปรับความสว่างก็ไม่ได้
โอ้มืดอีหลี
เฮ้ย
เอ้าโดนตำตูดอยู่เนาะ
กูโดนตำตูดอยู่ กูเรียกอยู่แม่งไม่ได้ยิน
กูกลับไปช่วยอยู่ครับ กูกลับไม่ได้ไอ้เหี้ย
กดกระโดดขึ้นไม่ได้อะ
ซอมบี้ปีนได้กูปีนไม่ได้
เออพอมันลงมาแล้วทำไมกระโดดขึ้นไม่ได้
ดีนะยังไม่ทันโดดลงไป
เออ ดีที่มันอยู่อะ ดีแอร์มันอยู่ เออ ไม่งั้น
เฮ้ยจริงๆกูมาเล่นกับมึงแล้วชวนแอร์มาเล่นนี่มันก็ดีอ่ะมันไม่อึดอัดเล่นสองคน
กู กูไม่ได้เล่นหรอก
สภาพ
ตอนแรกไอ้ทันมันชวนกูมา บอก ไอ้ทันมันทักไอ้มันส่งลิงก์มาเลย
เออกูก็ว่าเหี้ยอยู่ดีชวนมาเล่นเกมนี้ไอ้สัตว์อย่างมึงเนี่ยนะเล่น
ไม่ได้กูเล่น
ผมเบื่อพวกเกมไปนี่ละ
ระดับมึงนี่ต้องแบบไอ้ไม้สองอะไรเปิด ray tracing สุด
เบื่อแล้วไงน้องชายกูมานานแล้ว
ผมเบื่อเกมพวกนั้นแล้วไงหาเกมเก่าๆเล่นเนอะ
กูเพิ่งมีโอกาสว่างนี่เอง
ๆแต่เกม shooting ต้องยกให้เกมใหม่ๆจริงๆว่ะเกมใหม่ๆมันยิงแล้วมันได้ feel อ่ะ
อืมอืมอันนี้ก็จริงเอาแล้วไง
เกมเก่าเหมือนระบบการยิงไม่ลงตัว
เมโรท็อปไป
กูอยู่อะไรตรงนี้วะเนี่ย เฮ้ย
ที่ดีเลย เฮ้ยนี่มันฮิบารินี่หว่า กระบองฮิบาริอ่ะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันดึงกู
กลับไปกลับไปกลับไป อยู่ไหนก่อนสาวน้อย
ไหนๆก็กลับมาแล้วก็มาเก็บกระสุนกันสักทีก่อนก็ได้นะ
สักยกก่อน
Behind you! Weapons over here!
ซอมบี้มาเป็นร้อยยิงเป็นสิบยิงเพื่อนเป็นร้อย
Let's get to that bridge.
อืม
เดี๋ยวผมรอก่อนเพราะว่าถ้าลงไปด้านล่างดูเหมือนว่าผมจะลงไปช่วยไม่ทันแน่
Maybe there's some train tracks out of town.
ลงเลยลงลงลงพร้อมกันเลย
ดีไซน์ด่านภาคหนึ่งแม่งดีนะ
อืม
ด่านมันดูแบบ มีความลึก โอ้โหดึงกูเลยไอ้เหี้ยมึงจะเลียอะไรกูนักหนาเนี่ย มึงชอบช็อกโกแลตเหรอวะ
<laughs>
แม่งติดขื่อตลอดไอ้ชิบหาย
เออเวลาแบบตันตันหนีซอมบี้อะติดคือตลอด
เหมือนมึงเล่นอาวีแล้วมี clicker ข้ามหินนะเหมือนกัน
We can get back up over here.
ใครไปตรงนู้นแล้ว
ก็คือทุกคนคือทุกคนมีแบบว่ายาแก้ปวดมีอะดรีมีสเตียรอยด์ไงแต่กูแบบหมดตัวละ มีแต่ควยแล้วกระทะไอ้สัตว์
มีแต่หมอและรอยยิ้ม
อืมอุตส่าห์มาแบบเลือดเต็มเต็ม
มีแต่แท่งช็อกโกแลตไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ ไอ้ใครยิงกูจังเลยเนี่ย
We need to shoot down that barricade. Healing. Cover me.
นี่นี่นี่ลูกซองกงลูกซองกง
เอาแล้วสเตอร์
Where you shoot?
ไอ้ไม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 ้
Weapon over here. Reloading. Cocktails.
อืม nice เอาแล้วไง
ปืนนี่ดีกว่าเยอะเลย
เฮ้ย ช่วยด้วย
โดนอะไรอ่ะเอาเฮีย
ข้างในข้างในข้างใน
โดนฉี่
อยู่ไหน
โดนจ็อกกี้ข่มขืนโดนจ็อกกี้ข่มขืนเร็วไปเร็ว
ในบ้าน ในบ้านตกแล้ว
เอาเฮีย
เลดี้
โอ้ย
มาช่วยเลดี้
โดนจ็อกกี้ลากไปแล้ว
กลับมาที่เดิม
โดนลากไปแดก
ลงกลับมาจุดเริ่มต้นด้วยนะ
กูไม่มีปืนแต่กูมีกระทะโคเรียคิงไอ้สัตว์ใครโดนตบเป็นเกย์ไอ้เหี้ยมาเข้ามาเลย คนละป้อง
ช็อกโกแลตถือกระทะ เสียใจคิดนะ
อืม
บี บี ซี
<laughs>
เป็นทางไหนต่อ
นี่ไงนี่ไง
ไม่รู้อ่ะเฮ้ยเสียงเสียงเสียงโอเคเราต้องอยู่กัน
อยากไปอ่ะ
ตรงไอ้คิดอ่ะ
เป็นไงล่ะผมเหนียวชาร์เจอร์คนเดียวโคตรตึง
เทียบเลยไม่ใช่ไอ้คิดนี่หว่าใครวะ เสียงมันมาแล้วตรงไหนวะไอ้เหี้ย เฮ้ยไอ้เหี้ย
มึงเอามาตรงนี้อย่าไปทำไมไกลขนาดนั้น ไอ้ไม่ใช่ไอ้ทัน
ก็ตรงนี้มันทางไปต่อไม่ใช่เพ่
อืม
ใช่เหรอ
เนี่ย
ใช่ปะ
ไปไป
โอ้
ไอ้นี่มันด่านสะพานจากภาคสองป่าวะที่เราวิ่งหนีทางยาวเลย
เออใช่ใช่นั่นที่ที่พวกเราไปถมน้ำมันกันปะ
ในเรื่องมันมาประจบตรงนี้เหรอ
เออแล้วก็ไอ้ลุงไอ้เนี้ยไอ้ลุงโดนเหนียวนะ ตาย ชักกี้
จ็อกกี้จ็อกกี้จ็อกกี้ โอ้โหยิงก่อนแม่งไม่ตายเฮ้ย
แกงปีกาจริง
เสาไอ้
ๆซัมบี้
จริงๆแอร์ควรจะเล่นเป็นตัวผู้หญิงนะแม่งก็จะครบพอดี
<laughs>
ส่วนกูไม่อ้วนก็พี่พี่มืดเนี่ยไอ้เหี้ย
<laughs>
ผมก็เทยมีหำไง
ว้ายตายแล้ว
กูคือกูไม่ได้เลือกตัวละครนะมันสุ่มให้แต่กูได้พี่มืดตลอด
ของเราลงมอดเป็นอนิเมะ
ตรงตรงนี้ใครใครเอาก็เอาเลยนะผมเอาเลย
เฮ้ยเหี้ย
ใครเอาเลยตรงเนี้ย
อู้
เห็นว่าปืนมันโกงนั่นแหละกูปั๊มเนี่ยสิบนัดกูปั๊มใส่แม่งเลยมันไม่ทันสวน
ผ่าไฟแล้วก็ตายอะ
เริ่ม
ไอ้เหี้ย
คือกูกูกูจะโยน
เมื่อกี้
แล้วแม่ง
สิบแม็กกูสิบนัดกูให้มันหมดเลยอะ <laughs> มันไม่ทันสวนเลย
อ่าเนี่ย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 
Yeah.
เดี๋ยวผมคิวให้เดี๋ยวผมคิวให้ฮานาผม
ไล่เข้าบ้านไปเลย
โอเค
Cover me.
คิวให้ตัวเอง โอ้ nice
ถ้าเป็นโปรเกมเมอร์มันจะกด heal แล้วมันก็ปิดประตูเว้ยเอ้ยมันปิดประตูแล้วกด heal แม่งจะมันจะ skip ให้เลย
โอ้เป็นไงล่ะเหมาวิทย์คนเดียวเลย
skip
โอ้โห
คนเดียวอ่ะปั๊มให้แม่งเลยพันสี่ร้อยสิบสาม